วันนี้นะคะพี่เขือพี่อิดแล้วก็พี่เต้นะคะ จะมารีวิวนะคะ ช่วยแบบรีวิวอาหารเพื่อช่วยเหลือผู้ เป็นอะไรประสบอะไรก่อนประสบอะไรหน้าสั่นทุกวันเลย
ประสบภัย
มันหิวหรือยังไงโควิดช่วงนี้นะคะคือทุกอย่าง
โควิดด้วยลาบานด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูด
อย่าด่ารัฐบาลในไลฟ์นี้เฮ้ยใจเย็นๆพี่ใจเย็นลงก่อนลงก่อนโอเค
โอเคเราจะไม่พูดถึงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงอาหารวันนี้เราจะรีวิวกันอาหาร
แล้วก็รัฐบาลอีกที
วันนี้
ใจเย็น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 
ห้ามกันอยู่3 4เพิ่ม
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็มีร้านมากมายนะคะที่ฝากให้เรารีวิวให้นะคะรับรองเลยว่าร้านที่เข้ามาเนี่ยจะต้องยอดขายถล่มทลายแน่นอน
แน่นอนเดี๋ยว
แนะนำตัวก่อนไหมใครเป็นใครเผื่อคนยังไม่รู้จัก
ได้ครับผมได้
เริ่มจากพี่เลยสวัสดีค่ะพี่ชื่อมะเขือนะคะเจ้าของเพจของเพื่อนนะคะอันนี้ก็คือเพื่อนของพี่นะคะ
ครับสวัสดีครับเต้นะครับมาจากเพจเขาพับเกย์นะครับผม
แล้วมึงมาเสือกอะไรเพจกูไม่ทราบค่ะอีดอก
ก็เป็นเพื่อนมึงไง
พี่ว่ามีเพจมีอะไรนู่นนี่
อ่ะ
เขามีของเขา
เราไม่มี
เพจเทคอีท600
นี่
กว่าไลค์
Take It Story
600 กว่าไลค์
ก็ค่อยๆโตค่อยๆ
สวัสดี
ค่อยๆ
โต
ครับผมอิดนะครับอิด
โตค่อยๆโต
เพจก็เพิ่งทำนะก็ไปติดตามกันได้เพจเทคอิดนะครับผม
ขอฟังเสียงฟิลิปหน่อย
ยายทันแสงพรุ่งนี้ไอจะครีเวลา my mistake มาพูดถึงแม่ไอห้ามพูดถึงแม่ไอ
แม่อาย
เข้าใจไหมแค่นี้พอ แม่ไอ
แม่อาย
แม่ไอจังหวัดเชียงใหม่ไปไม่ได้ก็เลยห้ามพูดถึงเพราะว่า
Oh my god ไปไม่ได้ ห้ามพูดถึงแม่อายเดี๋ยวอยากไป
ติดโควิด
ดอก
วันนี้ร้านแรกนะครับหมูหมีกุ้งดอง หมูหมีหมีหมู
หมีหมีหมูร้านนี้เป็นร้านที่พี่สั่งกินเองนะคะ
เลยนะครับกุ้งดองสดๆถึงขั้นมือสั่นเลยนะครับทุกคน
เออ
เอา
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
ใกล้ไป คืออันนี้สดมากสดคือแบบว่า
เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้เลย
คือต่อยกับกุ้งเลยเพราะว่าสดจริงไอ้เหี้ย
คนละสดกันอันนั้น
อ๋อคนละสดกันเหรอ เป็นร้านที่เขือสั่งกินบ่อยมากเพราะว่า1ถูก2 1 2อร่อยนะคะคุ้มราคาคุ้มค่าสุดๆนี่เลยเราต้องกินแบบเป็นชุดเกาหลีนะคะอีดอก
จัดไปครับ
เฮ้ยเขามีหอยด้วยนี่มาเป็นเปลือกอีดอกในนี้ไม่มีอะไรหรอกคือเป็น prop ล้อเล่นพี่มะเขือยิ่งดูยิ่งสวยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่
พี่มะเขือ
ดีพี่
อีดรำคาญว่ะ
เฮ้ย
ชอบเลยมานั่งกันไหนแล้วกูอ่ะกูเจ้าของเพจนี้ด้วย
เฮ้ย อย่าว่าน้อง
มึงคุยกับกูบ้าง
อย่าว่าน้อง
อีกสองอัน ต้องซูมไหม
ได้
ฮะ
ไม่ต้องก็ได้
ต้องซูมอีกไหมต้องซูมเลยเหรอเราไลฟ์ใน Facebook ก็พอแล้วป้าจะซูมทำไมอ่ะฮะ
อันนั้นมันคนละมาโปรแกรม
อันนั้นมันโปรแกรมไอ้เหี้ย
เอา ตลกไหมตลก
ตลก
ตลก
อีดอกกุ้งหรือขาแกะเอาจริงๆใหญ่มาก
ก็ใหญ่ไป
ใหญ่
ใหญ่
นะ
ใช่ไหมเรามากินพร้อมกันนะครับ5
ไปเหรอ
4 3ปึ๊บ ปึ๊บ
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ดีคือน้ำจิ้มที่ใช้มะนาวแท้แล้วแบบอันเนี้ยเออนี่คือมะนาวแท้เพราะมะนาวปลอมเรารู้เลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้มะนาวแท้ อันนี้แท้เลย
ไปสั่งได้เลยทุกคนที่เพจ
หมูหมี่กุ้งดอง
หมูหมีกุ้งดองนะ
ไม่ได้เขียนผิดเป็นหูหมีอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ย
ความอร่อยของมันอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้
มันเป็นประมาณไหน
เป็นประมาณไหน
มึงทำไมมึงเต้นเหมือนเป็นเพลงผับเลยอ่ะ
เฮ้ย
มา
โอ้สิ่งแรกเลยนะคือ อันนี้คือป้าหรือเปล่า หรือครับผมมันใหญ่มากเต้ดูดิ
นี่
บ้านมึงมาทำอะไรอ่ะป้าเหรอ
มึงเหมือนรับมอบป้ายแบบเหมือน
มันใหญ่มากอ่ะแบบ
รับมอบป้ายแบบเป็นการศึกษา
เดี๋ยวเราต้องเปิดก่อน
โซโหพิซซ่าพิซซ่าสไตล์นิวยอร์ก
เปิดเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห เกินไปบางทีอะโซโหเลยอะ
โห
โซโหพอแล้วมึง
ใหญ่มาก
ยิง
ไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ครับทุกคนวันนี้พิเศษโปรโมชั่นนะครับเว็บไซต์
เหี้ยตรงไหน
sohopizza.co.th นะครับดอกโซโห
โซโห โซโห
กูโซโหแล้วอ่ะติดโซโหแล้ว
โตว่าปิดตามันดีโตว่าปิดตาอะไร
ไม่ สั่งซื้อพิซซ่าหน้าใดก็ได้ขนาด9นิ้ว2ถาดในราคาเพียง299 บาทสั่งซื้อพิซซ่าหน้าใดก็ได้ขนาด12นิ้ว2ถาดในราคาเพียง499ก็มียังไงอีกแต่พิเศษ
พิเศษสำหรับแฟนคลับ MK Mabi นะคะแฟนคลับพี่นะคะใช้โค้ด SOHO X MK Mabi นะคะรับส่วนลดทันที100 บาท
เลือกครบ500 บาท
จริงๆอ่ะที่ไลฟ์เนี่ยก็คือช่วยพวกเรานะ
ให้มีชีวิตรอดต่อไป
คือไม่มีอะไรจะแดกแล้วทำมาเป็นช่วยเหลือคนอื่นถามอะไรอย่างดิถ้าอยากจะทำพิซซ่าอยากให้พิซซ่าเป็นหน้าอะไร
ความว่า น่ารัก
君の虜になるtonight
พี่โกลิตาเมจิเนิโน
เอาอีกเหรอมึงจะเอาอีกเหรอมึงจะเอาอีกเหรอ
ผู้ชายค่ะ
แรงแน่ แรงเลย
พิซซ่าเนี้ยมันนุ่มๆเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เพลงแบบนุ่มๆ
ธาตุลมปะ ธาตุลมปะ
อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้คือร้านแหนง
Proudly to present มาก
ฮาวลูเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเป็นอาหารไทย
เขารีวิวใน IG ไว้ว่าอร่อยมากแล้วกูก็อยากลองว่าอร่อยจริงเหรออร่อยขนาดไหน
จะให้เป็นคนใต้เป็นคน
มึงอันนี้ นี่คนที่คนใต้นะอิดไหนโชว์สำเนียงการใต้ขอรีวิวปากหนังเป็นภาษาใต้
เอาคำว่าอร่อยแล้วกัน
อร่อย
อร่อยเนี่ยคนใต้ก็จะพูดคำว่า
อ่ะ
ร่อยแต่ถ้าบอกว่าอร่อยมากเนี่ยก็ต้องเป็นร่อยนักแต่ว่าเป็นเลเวล 2เนี่ยก็จะแบบร่อยนะ
ร่อยนะ
แล้วแต่โทนเสียงที่เราจะปรุงแต่ง
ใบเหลียงผัดไข่
ปลาไหลผัดเผ็ดต้มเป็ดปลากระทิงผัดพริกขิงด้วยนะเจ๊ <laughs> ใครรู้
อาหารกระเทยมากเลยอ่ะ
นี่ใบเหลียงผัดไข่นะครับ
อันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่
แกงเหลืองปลากระพง
ปลากระพงยอดมะพร้าว
ไอ้นี่แล้วก็ไอ้ไหลบัวก้านไหลบัว
อ่า
คั่วแห้งปลากระพงมีสักตอกะปิกุ้งเฮ้ยตกใจนะไอ้ตากไงเนี่ย
สตอ หมูปัก
ข้ามูปากหนังนะครับไก่กอและ
อันนี้เหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ไก่ก็แล้ว
ไก่กะลา
หมูก็แล้ว
อิ่มนะ
ปลาก็แล้ว
อิ่มนะ
คืออะไร ก้อนไหน
เฮ้ย
เอาแดกๆไปจะเอามาโมเมนต์อยู่นั่นน่ะ
แฟน service หน่อยดิ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
มา
เอากูเอากูให้เอาโอเคเอาใหม่5
มึงต้องแมนไอ้เหี้ย
4 3
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
แค่นั้นแหละแล้วก็กินไปเอ้ามาเข้าเรื่องกันดีกว่าร้านปากนางทุกคน
พี่ดอกอร่อยอร่อย
ทำปากนาง
แต่อร่อยจริง
อร่อยเลยอ่ะ
ชอบอันเนี้ยชอบอันเนี้ยอันนี้อร่อยมาก
หรอ
อันนี้คืออร่อยเลยอ่ะคือรสชาติผู้ดีเลยอ่ะอีดอก
รับเองแค่
เหมือนกูขึ้นเครื่องบินแล้วคือบินไปลงภาคใต้แล้วแดกเลย
ขนาดนั้นจริง
เหมือนลงใต้มากๆมันอร่อยมากมันอร่อยมันอร่อยมาก
ไป พิเศษเลยสำหรับใครที่แจ้งมาว่ามาจากเพจของเพื่อน
ยังไม่หมด
แรงแล้วปะวะ
รับส่วนลด 10% ทุกเมนูเลยทุกคนตักไอติมก่อนแล้วก็ใส่บัวลอยไปสักนิดนึง
ตักไอติม อันนี้เป็นกิมมิคในการกินของเราอุ้ย
แย่อ่ะ โอ้โห เรามีค่าที่เราเกิดมาแล้ว ชีวิตนี้เราแบบ คุ้มอ่ะ นี่คือสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นบนโลกล่านี้
ในรัฐบาลนี้ ยังมีบัวลอยเบญจรงค์อยู่
ดี
<laughs> จริง
ชีวิตมึงจะเศร้าแค่ไหน โลกนี้ ยังมีบัวลอยเบญจรงค์
เราไปลุ้นไหม
มึงเคยหาย all the time ปะ To keep you off my mind
เองใช่ไหม
มึงไม่ต้องดูดวีดแดกไอ้นี่
กินแล้วอยากบวชเลยไหมครับ
โสดาบันอยู่ใกล้ๆเอาตรงๆ
เดี๋ยวผมค่อยสั่งเพิ่มจริงๆวันนี้
ใจเย็นมึงดีอร่อย
มัน
มึงโอเค มึงโอเค
อย่างน้อยในสถานการณ์ตอนนี้มันแย่ก็ยังมีอันเนี้ยบัวลอยจะลงกับมึงบัวลอยจะลงกับมึง
ขอหนึ่งบทเพลงให้กับปากนั้น จบเลย
มันมีเหรอไอสัตว์สงกรานต์อ่ะ
อังข่าวกินกล้วยไม่สัตว์
เอาเออว่ะ
ร้านคุณแนนซี่นะคะคือเป็นนักแสดงสาวท่านหนึ่งชื่อร้านบาวนะคะ
ชื่ออะไรบ้าง
Brown Bakery นะคะก็คือเป็นเบเกอรี่ที่แบบว่าทำด้วยใจนะคะจาก
บาวเบเกอรี่
วัตถุดิบชั้นด
วัตถุดิบ ชั้นดีเลยอีดอกอารมณ์
ี มันคือ premium dark brownie
dark เลยนะคะแล้วก็ เธอเนี่ยนะคะยังสนับสนุนในฝั่งของประชาธิปไตยด้วยอย่างแข็งขันกันเลยทีเดียวนะคะ
นี่นะครับ
นี่นะคะไปอุดหนุนเธอได้นะคะเธอเป็นนักแสดงสาวท่านหนึ่งนะคะ นี่ และเรื่องประชาธิปไตยของเธอนี่คือเต็มที่อันดับหนึ่งนะคะเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าฉันเคยซื้อของนางอร่อยจริง
อาคารนี้ก็อร่อยนะ
เนื้อแน่นอะ
แน่นมาก
รู้เลยว่าของแพง
โอ้ยมันอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
CF เสื้อดำครับ
เพื่อนเราคนไหนคะอีดอกมีสองคนค่ะ
ผมยาวผมสั้น
ไอ้พี่เคสวัสดีค่ะพี่มะเขือมีพี่มะเขือมีผัวยังคะนี่ผัวพี่ค่ะ
มาเขี่ย
คุณดูนะ
มึงนี่มันแบบ
อ้าว
ขอโทษนะครับขอโทษติ๊กฮัลโหลฮัลโหลจุ๊บ อ๋อใน
ตัวเองคุยกับใคร
จุ๊บทำงานอยู่แป๊บนึงนะ
จุ๊กคือใครใครคือจุ๊ก
ไลน์ไลน์ไลน์ก่อน
เธอคุยกับใครเธอบอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะไร พี่สาวเราเอง
ไม่จริง
ฟังก่อน
พอแล้วมั้ง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
เจ๊ตัวไหน
มึงมันโดนฟันมันโดนปากเพื่อน
อันเนี้ย
เออเฮียมันดึงไปมึงไปไงทำไงอ่ะเออเฮีย
ถ้าฟันกระต่ายเพื่อนหายไปเพื่อนจะเอาอะไร
気持ちを伝えてしまえばいつか
มันชอบเล่นแรงๆทุกคนเอาจริงเพจของเพื่อนอ่ะไอ้เจ้าของเพจอ่ะ
หุยอีกที่บ้านไม่เลี้ยงเลยเหรอ
กินไหม
ทำไมอ่ะ
เขาไม่รักเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก็เธอไม่เลี้ยงเราเลยอ่ะ
ชอบพี่เสื้อดำผู้ชายมากๆตามมาจากนรก
แรงมาก
แรงอยู่นะหนูไปทำอะไรในนรกเหรอลูก
ว่าไปหา คนนั้นหรือเปล่า
เขาอยู่บนฟ้าหรือเปล่า
เขาอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
มีร้านบาวเบเกอรี่นะคะทำด้วยใจค่ะวัตถุดิบอะไรไม่ใส่เลยเพราะทำด้วยใจเท่านั้น ไม่ใส่เหี้ย
บราวนี่ทิพย์บราวนี่ทิพย์
ทำด้วยใจจะเอาอะไรอีกอ่ะ
เซฟงงป่ะไอ้เนี่ย
เป็นดินใส่พิมพ์แล้วเอามาเลย
มึงไม่เคยเล่นกับขายของอะตอนเด็กๆอะ
อืม
มึงไม่เอาไม่แกล้งมิดบราวนี่เพื่อนดี
ยอเย็นยอเย็นนะย่อยจริง ที่ขนมเปี๊ยะ
ขนมเค้กไข่เค็มน่ากินมากเลยอ่ะ
ขนมเปี๊ยะยุกยิกอีดอกกินแล้วยุกยิก
น่ารักมากอันนี้ น่ารักมากน่ารักเลยอันนี้
น่ารัก
ขนมเปี๊ยะลาวายุกยิกนะครับแบบ homemade ทำเป็นออเดอร์ไส้ลาวาฉ่ำๆเยิ้มๆแป้งบางเหนียวนุ่มแค่ละ
อันนี้ไข่เค็มลาวา อันนี้อะไรนะอันนี้นูเทลล่าแล้วก็อันนั้นฝอยทองไข่เค็ม yes
นูเทลล่า ถอย เดี๋ยวเราลองกินลุยทุกคนต้องกินแล้วยุกยิกนะเพราะเขาชื่อขนมยุกยิก
ทำไมมันเหมือน หนัง AB หรือว่า กูว่าไม่ใช่ยุกยิกนะน่าจะสันนิบาตนะน่าจะ อหิวาตกาโรคหรืออะไรสักอย่าง
ปากินสันยังไงหรอ
เฮ้ยมึง
พาร์กินสันน่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นนูเทลล่า
เบบี
อุ้ย อุ้ยยุกยิกยุกยิกยุกยิก
ยุกเหรอ
อ๋อ ยุกยิกขันกีมันอีกแล้ว
เฮ้ยแต่นูเทลล่าแม่งแน่นมากอ่ะคือนูเทลล่าคือแบบให้แบบว่า
อืม อืม
ไม่งกเลยอ่ะ
กูให้ฝอยทองเพราะกูชอบอยู่แล้วเป็นการส่วนตัว
อืม ขนมเปี๊ยะลาวายุกยิก
ยุกิ
ขอพ่อแม่ลูกหนึ่งฉากครับ
เอาแม่แบบ feel ไหนอ่ะ
เอาแม่ feel ไหน
เป็นที่อะไรล่ะไอ้สัตว์ตบแม่งเอาไม้แขวนเสื้อมาดิไปหยิบไม้แขวนเสื้อมา
แม่ แม่ แม่
ฟาด
แม่แรงมากเลย
ไม่ต้องโดนไม้มะยมก็ไม้แขวนเสื้อมีสองอย่าง เป็น home bakery อยู่ที่โชคชัย4นะครับทุกคนเขาเป็นแบบว่าทำคิดสูตรขนมหวานอ่ะให้กับร้านชาบูอะไรดังๆที่มันจะมีชาบูคิงคองอ่ะเคยกินปะ
อ่า อ่า
ชาบูคิงคองพวกของหวานต่างๆอ่ะที่คน
เขาบอกว่าอร่อยมาก
อ่าใกล้ๆหน่อย
ที่ทำร้านเนี้ยก็เป็นคนคิด
มีมัทฉะด้วย
ส่งฟรีโชคชัย4นะครับนาคนิวาสแล้วก็สตรีวิทย์เลียบด่วน
อืม อืม
ส่งฟรีเลยสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้กับร้านนี้นะ
อืม
อืม
เมนูไหนก็ได้ฟรีน้ำหนึ่งขวดถูกไหม
ใช่ใช่ฟรีน้ำ1ขวดบอกว่ามาจากเพจของเพื่อน
อ่า
มันต้องเป็นฝรั่งเศสอะไรนะแบบ เป็นยี่อะไรกันโอ้โห
ขำไง appreciate การขำอยู่มันดู
ไม่เข้าใจ
in the moment
อ่ะ
อันนี้ขอคนละชิ้นนะ <laughs> เริ่มแน่น
อันนี้เป็นป๊อปคอร์นของร้าน Snack Planet นะครับ
ครูพี่มะเขือพี่เต้พี่อิดนะคะทางร้านขอขอบคุณที่ช่วยเหลือโปรโมทผ่านทางเพจนะคะขอให้ทานให้อร่อยไม่ติดคอจ้า
น่ารักมาก
<laughs> ด้วยรักและเคารพ
ป๊อปคอร์นมี7รสชาตินะครับผม
นี่
กินแล้วเหมือนไปสวรรค์ชั้น7อะไรประมาณนี้เลยเขาบอกมา
เดี๋ยวขอ
เจ็บไปสวรรค์คือตายค่ะอีดอกกินแล้วติดคอ
เพื่อนมันบอกอร่อยทุกคำติดคอทุกเม็ดที่สำคัญร้านปรับสูตรแบบหวานน้อยทุกสูตร
อุ้ยจริงเหรอ
กินแล้วไม่เบาหวานขึ้นตาแน่นอน
ไม่หวานขึ้นตาแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะใช่ไหมประหยัดนั่นแหละไม่ใช่เป็นห่วงสุขภาพเลยหรอก
แบบหวานนำหน่อยๆอะไรอย่างนี้แบบว่าหน่อยๆที่เหลือเบาหวานตามอะไรเงี้ย
อ๋ออีดอก
ร้านขายป๊อปคอร์นทุกเม็ดที่ได้ทรงกลม น้องไม่กลมร้านไม่ขาย
เฮ้ยถ้าไม่กลมคือไม่ขายเลย
อันนี้ไม่กลมเลยอ่ะครับรสเม็ดเนี้ยป๊อปคอร์นเม็ดนี้ไม่กลมเลยอ่ะ
อันนั้นอัลมอนด์
เฮ้ยดี
มึงดี
ลองทีละเม็ด
เขามีคำขวัญของร้าน
คำขวัญยังไง
อยากให้คนได้กิน แบบ feel กาเลตป๊อปคอร์นในราคาที่เป็นมิตรภาพ
อ๋อกาเลตป๊อปคอร์น
ไอ้ในราคาที่เป็นมิตรในราคาที่เป็นมิตร
ในราคาที่เป็นมิตร
ซึ่งราคา
มิจฉาชีพ
ตลกอ่ะ อ่ะ อ่ะ
มันมีในสคริปต์ไม่ใช้น้ำมันพืชไม่มีมาการีนและสารกันเสียในการทำเบสซอสเป็นน้ำตาลไม่ฟอกสีได้รสหวานละมุนไม่เลี่ยนแสบคอ
อือฮึ
ในเรื่องคุณภาพและมาตรฐานทางร้านมีจด GMP
เฮ้ยจริง
ขอขึ้นทะเบียนสถานการณ์ผลิตสะอาดมีสุขลักษณะเรียบร้อย
มัทฉะลาเต้
มีไม่ไหม้นิดนึงอ่ะ
อืม
วันนี้ป๊อปคอร์นเลยอ่ะไอ้มัทฉะ
ขอลองหน่อย
ก็ป๊อปคอร์นไงเต้
อันนี้มัทฉะ
อันนี้รูปร่างคล้ายป๊อปคอร์นงานวัดอยู่นะ สีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์
อุ้ยแล้วใครเขาจะเข้าไอ้ แต่ก็จริง
สีคือแบบสีมึงไม่น่าจะแดกได้อะแบบสีย้อมผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยอมผ้าไงคะเขาเม้นมาเมื่อกี้
เอาเหรอเป็นสีย้อมผ้า
นางสาวอยู่ในกระมังนะ นี่คือรสอะไร
สตรอเบอรี่
เฮ้ย กลิ่นหอม
สตรอเบอรี่เลย
แต่ว่าด้วยความที่หวานหวานน้อยไง
เฮ้ยกูชอบนะ
แต่หอมอะ
มันกินได้เรื่อยๆมันไม่แบบแสบคออ่ะ กูชอบ
เออกูชอบ
ถึงสีอาจจะดูเฮ้ยงานวัดแต่จริงๆแล้วรสชาติ
ก็ อร่อย
อร่อย
เนี่ยเกือบแล้วไง
งานเป็นงานแบบว่างานแฟร์ของฝรั่งนี่เลยเป็นบทเพลงวันแม่นะคะให้สำหรับวันแม่ของทุกคนนะคะ
โอ้โห
เค้กหน้าแมวคุณพี่ค่ะร้านเขาชื่อสเลเต้เพนะคะเซเตโนตาเตเตเนนาเตโนตาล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 า
เจมแน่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 
ชีสเค้กหน้าไหม้เลมอน
ชีสเค้กหน้าไหม้เลมอนคือข้างบนน่ะไหม้แต่ข้างล่างอ่ะเกรียมเลย
เออภาษา
อ่ะเดี๋ยวเล่าความเป็นมาก่อนจริงๆอ่ะร้านจะขายดีกว่านี้นะแต่คนเข้ามาแล้วอ่านชื่อไม่ออกก็เลยโอ้ยกูไปสั่งร้านอื่นดีกว่ากูไม่รู้จะพูดยังไงดีอีเหี้ยอ่านยากชิบหาย
ว่า เนยเปลี่ยนแบบเค้กของเนยอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ย
เค้กจ้าอะไรอย่างเงี้ย
ทานโทษนะเค้กจ้า
ไทยไทยอ่ะ
ทำไมอ่ะสเลเต้เพมันอ่านยาก
อยากรู้เซเลบเพย์แปลว่าอะไร
ไม่มีความหมาย
อ้าว
เออ
ไม่มีความหมายและอ่านยากด้วย
แล้วมึงตั้งทำไม
ไม่มีความหมายอ่านยากอ่านไม่ออก
งั้นกูก็ตั้งชื่อแบรนด์กูได้
แบรนด์อะไร
อาบารากิมึงอะ
จะ
กูตั้งชื่อเลย
มา เฮ้ย ดีนะ
อ่า
ดีนะจำง่ายนะ
ดีเลย
จำง่าย
สะกดยังไงก่อน เซเลเต้เพลย์ทุกคนเซเลเต้เพลย์
เป็นขนม homemade นะคะที่เกิดมาจากการชอบกินขนมนะคะถ้าชอบกินข้าวแกงก็ไปทำข้าวแกงแล้วเนาะอันนี้เขาชอบกินขนมค่ะเขาเลยมาทำเป็นขนมนะคะอีดอก
มึงช่วยเล่าแบรนด์ให้เกียรติ IG ที่สวยๆของเขาด้วยตัด
ประกอบด้วยนะคะอาชีพในยามว่างเขาเลยตัดสินใจไปเรียนทำขนมค่ะลองผิดลองถูกนะคะเลยเปิดร้านออนไลน์นะคะมีความสุขจากการทำขนมให้ลูกค้านะคะส่วนตัวเป็นคนชอบแมวเลยใช้แมวของตัวเองมาทำเป็นหน้าเค้กนะคะ
อ่านกันขนาดนี้ก๊อปแล้วไปวางให้เขาอ่าน
เอามา
กูอ่านเอง
เถอะ
อาชิม
พูดไปหมดแล้วพูดไปหมดแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไรพูดไปหมดแล้วได้ฟังหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เถื่อนแกะหน่อยดิ
เถื่อนมาก
เป็น กันแกะไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝาขวดไม่ได้เดี๋ยวเกิดไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวไอ้นั่นไม่ได้แต่ด่าได้
ไม่ บทนางเอกไงแกะอะไรไม่ได้เปิดอะไรไม่ได้กินอะไรไม่ได้ต้องให้คนอื่นเขาทำให้
เออ ไปนอนเตียงไปมึง
อันนี้น่ากินมากเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต
ใครถาม
อุ้ยมึงมันจุ่มแล้วมันบุ๋มเข้าไปเลยอะ
ตะกี้ก็คือเขาเอาไปตะกี้เนย
นุ้ยอดีตแอร์สาวกำลังรับชม
ดูหน่อย
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย คิดถึงจังเลยค่ะ
พี่จังวะ
อ่ะ 君の虜になるなกูอยากกินอะไรแบบนี้มานานแล้ว แบบเนี้ย ว้าย
เฮ้ยมันเขามันจะเข้าผมมากอะ
เค้กกล้วยหอมนะคะหวานน้อย ไง
โอ้
โอ้ยอร่อยมาก
หอมมาก
ไก่เลยอ่ะ
หอมเลยทุกคนหอมจริงเอาไปทำ essence แบบว่าเอาไปเป็นเทียนหอมได้เลยอ่ะ
เอออีดอกเกินไป
จริง กูขออีกนะกูจ้วงเลย C15BKK นะครับหรือ @drink C15BKK นั่นเองนะครับทุกคนเป็นน้ำอกไก่
มาเป็นหลากสี
มีหลากหลายรสชาติแล้วก็มีผักด้วยน้ำผัก
ม็อบเสื้อเหลืองได้ไหมคะรักพ่อค่ะอันนี้อยู่ได้7 วันใช่ไหม
ได้ใช่ประมาณ 7 วัน
7 วันเดี๋ยววันที่8เราไปแจกม็อบเสื้อเหลืองเลยค่ะได้
วันให้วันที่9เลยเอาไป
แจก
แจก
We love them all the same ค่ะ
มีเราไม่หมดเซมเป็นน้ำอกไก่ปั่นที่อร่อย กินง่ายมีหลากหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่
อร่อย อีดอกเยอะมาก
บานาน่ากล้วย
Mixed berry
mixed berry แล้วก็ banana soy milk เฮ้ย banana soy milk นี่ยังไม่ได้กิน
อ๋อ อันนี้เป็นนมถั่วเหลือง
เขามีนี่ด้วยเขามี Extreme Detox ด้วย
แต่ว่าอันที่เป็นผักนะครับจะเป็น V19 เนาะจะเป็น V19 ซึ่งมึงกินเยอะแล้วนี่เป็นไงบ้าง
กูกินทุกวันสุดตีนกูบอกเลยว่าเหมือนดึงผักออกมาแล้วก็แดกสดๆเลย
Drink 45 BKK ครับ โปรตีนเน้นๆอกไก่เน้นๆที่คุณควบคุม Drink 45 BKK ครับ
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเพลงเพลงหนึ่งที่มันแบบดู active active อะไรอย่างนี้
เออ
อันนี้ก็จะมอบให้กับ
เออ
45 BKK นะครับ
เออ
อันนี้คือ
เอ๊ะ
จริงเลยเยี่ย
เดี๋ยวจะเจอกูปากนางอะ
มันอร่อยจริงปากนะ
และเค้กสเลเต้เพนี่คือจ้วงเลยค่ะ
จ้วงเลย
หมดไปเกือบครึ่งอัน
โดยเฉพาะหน้าญี่ปุ่นคืออร่อยชิบหาย
เออ
แต่ถ้าครัวซองก็ต้องช็อกโก้บราวน์
อ่า
จ้วงเลยบี
แต่ถ้าพูดถึงบราวนี่นอกจากมีช็อกโกบราวแล้วยังมีบราวเบเกอรี่
แย่
ถ้าพูดถึงเกาหลีเป็นไงฮะฮัน เกาหลีราคาแบบย่อมเยา
หมูอะไรนะหมูอะไรนะ
หมูหมี่กุ้งดองอีดอก แต่ถ้า ใครบอกว่าพี่คะหนูแบบอยากไปนิวยอร์กอะค่ะอยากไปรับไฟเซอร์อะค่ะอีดอกทองไม่ต้องรีบไปค่ะมึงแดกพิซซ่านิวยอร์กของโซโฮก่อนเพราะว่าแผ่นเขาเท่าฝาบ้านจริงๆ
เฮ้ย แบบ
ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมฝ้ารั่วอะไรรั่วเอาไปอุดฝ้าได้
เอา อีดอกเขาใหญ่จริงเขาใหญ่จริง
โซ มันแบบโซโฮ
โซโฮเลยอะ
เลยอะโซโฮ
ขนมยุกี้นะคะของขนมเปรี้ยนะคะต้องบอกเลยว่าไส้จุกๆไปเลยนะคะจุกมาก
ปอเปี๊ยะ
จุกจริง
ๆคือแดกเข้าไปแล้วเราไส้ขึ้นจมูกอ่ะเพราะมันเยอะ
กินแล้วยุกยิกเลย ป๊อปคอร์น
เป็นป๊อปคอร์นที่กูชอบนะมันไม่หวาน
ก็จริงๆอ่ะเป็นการในราคาย่อมเยา
เจ็ดสี
หรอ
แล้วน้ำตาลน้อยด้วย
เพราะประหยัดน้ำตาลแพงอีดอกไม่ได้รักสุขภาพ
ไม่ได้ว่าจะเพื่อสุขภาพอะไรหรอก
คนอย่างแก มันไม่มีวัน ที่จะได้กินพิซซ่าดีหรอก
พิซซ่าของเธอมันใหญ่กว่าฝาบ้านนะหรือไง
ใช่พิซซ่าของฉันมันใหญ่เท่าฝาบ้าน
โอ้ โห โซพิซซ่านะครับสามารถสั่งได้นะครับผมแป้งกรอบสไตล์อเมริกันเองครับ
ใหญ่เท่าฝาบ้านเลย
ไอ้เหี้ยตัดบทมาก
สไตล์นิวยอร์ก เยี่ย
เปิดให้เลยนะ
มันใหญ่เท่ากับ
อีดอก
นี่มันใหญ่จริง
ระวังแก้วระวังแก้ว
ใหญ่เท่าฝาบ้านอีดอก
ๆระวังแก้วนะ
เร็วๆนี้จะมีวิดีโอที่ทำร่วมกันนะครับผมเตเต้มะเขือกับเทคอิ
สมกับละครคุณธรรม ชื่อรายการว่ายูโก
ยูโกไอโก
ไอโก
บัง
บัง
บังกะ
กะโล
กะโหลปั๊บ
โหลปั๊มป้า
ปัมป
ปั๊บั
ม
ให้ฟังก็ชื่อก็
รายการยาวมาก
แต่หาสาระอะไรไม่ได้เลย
รายการประมาณ 16 ชั่วโมงอ่ะ
16 ชั่วโมงดูกันลูกแก่อีดอก
ตบมือก่อนขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกร้านเลยที่ส่งมาให้ณตอนนี้สถานการณ์ภาวะตอนนี้อ่ะ
อ๋อโควิดที่รัฐบาลบริหารค่ะชีวิตมึงตมอะไรแค่ไหนอะค่ะไม่บอกไปเลยกูด่าเลยก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการอยู่ต่อไปเดี๋ยวแม่งก็ออกสักวันนึงแหละแต่เราต้องอยู่รอรัฐบาลใหม่หลู่รอชีวิตที่ดีที่สดใสอี
ไม่ เอาเฮ้ย
จริง
อ่ะ
เราต้องรอดนะครับทุกคน
โอเค ไป ว่าปิดเลย
บ๊ายบายครับทุกคนถ้าว่างๆก็มาดูไลฟ์เราแค่นั้นแหละ
อึ้งไปเพื่อน
แล้วก็ยูโกะไอโกะฝากด้วยครับ
อย่าลืมนะครับ